สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel นะคะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 กันยายนปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกร หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะ สำหรับโชคชะตานะคะ สำหรับวาสนาของชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะแม่หมอมองว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวมังกรนะคะ คุณจะหายใจหายคอได้คล่องได้สะดวกมากขึ้นแล้วนะคะ เมื่อเราไปเทียบกับช่วงเดือนกันยายน ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เพราะเราต้องยอมรับค่ะว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนาะชาวมังกร คุณมีดาวหลายดวงเลยค่ะที่ตกอยู่ในตำแหน่งมรณะ โดยเฉพาะดาวอาทิตย์นะคะที่โคจรเพ่งเล็งมาที่ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวมังกรนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น คุณจะมีความร้อนอกร้อนใจนะคะหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็จะประเดประดังเข้าใส่คุณนะคะเอาล่ะบางท่านก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณป่วยไข้ไม่สบาย บางคนนะคะคุณก็เสื่อมเสียชื่อเสียง มีคนเอาไปนินทาใส่ร้ายใส่ความนะคะหรือจะเป็นช่วงที่คุณนั้นจะพูดจาอะไรก็ไม่มีน้ำหนัก ไม่ค่อยมีคนที่จะยอมรับฟังคุณเท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้นะคะ ทั้งดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธนั้นก็จะย้ายออกจากตำแหน่งมรณะได้แล้วนะคะ ก็เลยถือว่าน่าจะเป็นจุดพลิกผันเปลี่ยนแปลงทำให้ชาวมังกรทั้งหลายนะคะ จะได้รับสิ่งดีๆ จะมีข่าวดีๆเข้ามาให้คุณได้รับจับต้องมากขึ้นนะคะ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ทำให้คุณหนักใจเหนื่อยใจ รู้สึกไม่มีพลังงานอย่างไร จากนี้ก็จะค่อยๆจางหายไป และคุณก็จะกลับมาเข้มแข็งมากขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าถ้าจะให้ชาวมังกรกลับมาโดดเด่นเฮงปังนะคะอย่างเต็มที่หรือว่าชีวิตของคุณจะปลดล็อกได้อย่างจริงจังนั้น คุณก็จะต้องรอให้ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณกลับมาโคจรเดินหน้าได้อีกครั้งนะคะ ถึงตอนนั้นนะคะ ชีวิตของคุณก็จะขยับขยายก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะคะ เอาล่ะอย่างไรก็ตาม 19 กันยายนค่ะชาวมังกร ดาวพุธนะคะจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสุภะที่หมายถึงความสุขความเจริญความรุ่งเรืองสมหวัง ดาวพุธจะโคจรโดดเด่นนะคะเป็นทั้งมหาอุดและเกษตราธิบดีในคราวเดียวกัน และแม่หมอก็มองว่าตรงนี้ค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ชาวมังกรจะเริ่มมีสิ่งดีๆข่าวดีๆเข้าหาคุณมากขึ้นหรืออย่างน้อยนะคะตั้งแต่หลัง 19 กันยายนต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีปลายปีชาวมังกรก็จะมีเครดิตมีชื่อเสียงที่ดีและสิ่งเหล่านี้ก็จะนำพาลาภผลนำพาโอกาสมาสู่ตัวคุณนะคะ และก็สำหรับดาวอีกดวงนะคะที่จะทำให้ชาวมังกรจะยิ้มได้จะยิ้มออกและก็จะรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองนั่นก็คือดาวศุกร์นะคะดาวเจ้าเรือนการงานที่ก่อนหน้านี้นะคะเขาไปโคจรอ่อนกำลังจึงส่งผลให้นะคะ สิ่งที่คุณได้ลงทุนนะคะสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทหรือว่าการงานธุรกิจการค้า ผลตอบรับในช่วงก่อนหน้ามันก็มีค่ะแต่มันจะมาแบบทีละเล็กทีละน้อยไม่เต็มไม้เต็มมือนะคะคือถ้าเราขายของนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราขายได้นะคะแต่พอหักลบกลบหนี้แล้วกลับกลายเป็นว่าขาดทุนอะไรแบบนี้นะคะแต่พอ 21 กันยายนเป็นต้นไปเนาะชาวมังกรดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะแล้วก็จะมีมาตรฐานที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีนับว่าน่าจะเป็นจุดที่ดวงการงานของคุณจะเข้มแข็งที่สุดในรอบปีนี้นะคะเอาล่ะสำหรับในท่านที่ทำธุรกิจค้าขายก็จะกลับมาทำกำไรได้มากขึ้นจะค้าขายดีขึ้นนะคะส่วนคนที่ทำงานประจำถือว่าดวงการงานจะเข้มแข็งมั่นคงจึงจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้สร้างผลงานให้เข้าตาเจ้านายนะคะแล้วมันก็จะส่งผลต่อการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งปรับโบนัสนะคะในช่วงสิ้นปีปลายปีนี้นะคะและนี่ก็จะเป็นข่าวดีๆสิ่งดีๆที่ชาวมังกรกำลังจะได้รับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่น่าจะยังเป็นปัญหานะคะทำให้ชาวมังกรจะมีความเครียดความกังวลใจนะคะก็จะยังเป็นเรื่องของที่บ้านนะคะเรื่องของครอบครัวเอาล่ะบางท่านคุณกำลังประสบปัญหาค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถส่งให้สภาพคล่องของคุณในช่วงนี้จะตึงมือหนักมากก็ได้หรือบางคนคุณอาจจะต้องไปทะเลาะเบาะแว้งนะคะจะเกิดปัญหาจะเกิดความผิดใจกันนะคะกับญาติกับพี่น้องก็ได้และสำหรับปัญหาตรงนี้เนาะชาวมังกรคุณก็อาจจะต้องทนต้องฝืนพยายามประคับประคองกันไปก่อนก็เดี๋ยวสักประมาณกลางเดือนหน้านะคะเดือนตุลาคมแม่หมอมองว่าปัญหาเหล่านี้จะได้รับการแก้ไขนะคะจะมีความคลี่คลายหรือว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ดวงการงานในช่วงก่อนวันที่ 21 กันยายนนั้นนะคะ ดาวการงานของชาวมังกรจะยังโคจรอ่อนกำลังค่ะ จึงส่งผลให้นะคะ ความก้าวหน้าความสำเร็จในงานในธุรกิจนั้นจะมาในลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คือบางคนอาจจะต้องทำงานหนักนะคะ แต่มันมีผลตอบแทนที่น้อยอะไรแบบนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ชาวมังกรคุณจะต้องระวังเพื่อนร่วมงานจะหลอกใช้คุณ จะโยนภาระโยนปัญหามาให้คุณต้องแก้ไข คนที่ค้าขายนะคะ โดยเฉพาะช่องทางออนไลน์ช่วงนี้ จะต้องระวังมิจฉาชีพเผื่อเอาไว้ด้วยนะคะ และก็พอหลังวันที่ 21 กันยายนนะคะ ชาวมังกรดาวการงานของคุณจะย้ายเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็ง จึงส่งผลให้การงานการค้าธุรกิจต่างๆจะพลิกฟื้นกลับมาดีขึ้น จะค่อยๆคลี่คลายในหลายเรื่องนะคะ บางท่านก็มีโอกาสที่ดีนะคะ ในการที่จะได้ไปเริ่มโปรเจกต์นะคะ ได้เริ่มต้นทำโครงการใหม่ๆนะคะ ใครที่หางานสมัครงานมาก่อนหน้าก็มีโอกาสที่จะได้งานอย่างที่ตั้งใจธุรกิจการค้าของคุณจะกลับมาคึกคักนะคะ คนทำงานประจำงานจะเยอะจะหนักนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะได้รับจากนี้ไป ก็คือในเรื่องของความมั่นคง ความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ ดวงการเงิน พอดาวศุกร์ของเรานะคะ กลับมาเข้มแข็งมีกำลังนะคะ ตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนนั้นก็จะส่งผลให้สถานการณ์ทางการเงินของชาวมังกรนั้น จะกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ เรียกว่าภาระค่าใช้จ่ายจะน้อยลงนะคะ ส่วนในฝั่งของรายรับนั้นก็จะมากขึ้นจะสูงขึ้น หรือเป็นไปได้ว่าช่วงนี้นะคะ เจ้าชะตาจะมีเครดิตทางการเงินที่ดีก็ได้ ถ้าไปขอกู้ยืมนะคะ ขอสินเชื่อขอบัตรเครดิตจากธนาคารก็มีเกณฑ์ที่จะกู้ผ่านอย่างที่หวัง ส่วนใครนะคะ ที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดการเจรจาเป็นนักขายพ่อค้าแม่ขายนะคะ ก็จะได้รับอิทธิพลที่ดีจากดาวพุธนะคะ ส่งผลให้ปากจะพารวย หรือจะปิดงานขายปิดดีลใหญ่ๆได้สำเร็จ และก็เงินทองรายได้ผลประโยชน์ของชาวมังกรนะคะ ในช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็จะได้รับมาจากการทำงานจากธุรกิจการค้านะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ แม่หมอมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะเป็นราศีที่อับโชคนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณก็ยังโคจรเสียหายนะคะ เป็นอริกับดวงชะตา และทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่ในนั้นเสมอ ยังไงชาวมังกรอาจจะต้องคิดให้ดีก่อนที่จะลงทุน หรือจะต้องคิดให้ดีนะคะ ก่อนที่จะเอาเงินที่มีไปเสียในเรื่องที่ไม่ควรจะเสียกันด้วยนะคะ ดวงความรักในช่วงนี้นะคะไม่ได้มีดวงดาวเข้าไปลอยอยู่ในราศีกรกฎก็ถือว่าดวงความรักของชาวมังกรจะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่ถือว่าไม่มีอะไรเข้ามากระตุ้นนะคะก็เลยทำให้หลายๆคนคุณอาจจะไม่ได้สนใจหรือให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความรักกันนะคะแต่ถ้าหากคุณมีโอกาสจะได้ไปพบคู่เจอคู่อย่างไรช่วงนี้ชาวมังกรนะคะมีเกณฑ์จะได้เจอกันตามที่ทำงานนะคะหรือว่าตัวของเรานะคะจะไปแอบชอบเพื่อนร่วมงานก็ได้ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะอยู่กันแบบไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้มีอะไรให้ตื่นเต้นแต่อย่างน้อยนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ชาวมังกรเองอาจจะต้องระวังความปากจัดปากดีของแฟนเอาไว้บ้างนะคะเพราะว่ามันจะทำให้คุณนั้นเกิดอารมณ์เสียจะมีความหงุดหงิดอยู่ในหัวใจนะคะ ดวงสุขภาพบรรดาดวงดาวทั้งหลายนะคะก็จะค่อยๆเคลื่อนย้ายออกจากตำแหน่งมรณะในดวงชะตาได้แล้วนะคะจึงส่งผลให้คนที่ป่วยไข้ไม่สบายอยู่ในตอนนี้นะคะสุขภาพของคุณก็จะค่อยๆแข็งแรงจะค่อยๆดีขึ้นนะคะแต่อย่างไรชาวมังกรเองก็จะต้องระวังนะคะอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทนะคะอาจจะเกิดบาดแผลจากของมีคมก็ได้หรือในท่านใดนะคะที่คุณจะต้องเดินทางจะต้องใช้รถบ่อยๆก็จะต้องหมั่นตรวจตรานะคะสภาพเครื่องยนต์กันให้ดีจะได้ไม่เกิดปัญหาขณะเดินทางกันนะคะหรือในบางท่านนะคะเป็นไปได้ค่ะว่ายางรถยนต์ยางมอเตอร์ไซค์อยู่ๆลมจะรั่วยางจะแบนก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนปี 2567 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดที่ใจดีนะคะก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเราด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม563 Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ